สวัสดีค่ะ กิ๊ก Miss PR มหานครข่าวนะคะ แล้วก็วันนี้อีกเหมือนเดิมค่ะ มารีวิวร้านอาหารอร่อยในหัวหินนะคะ ตอนนี้ค่ะกิ๊กอยู่ที่โกดังตุ๊ดตำยำนะคะ แล้วก็ท่านที่นั่งอยู่ข้างๆนี้เลยค่ะ เจ้าของร้านเลย
สวัสดีครับ
รบกวนแนะนำตัวด้วยค่ะ
ครับผมชื่อกฤษดาเกิดสันเทียนะฮะหรือเรียกว่าบ๊อบบี้ก็ได้นะครับเป็นเจ้าของร้านโกดังตุ๊ดตำยำครับ
ค่ะ แล้วก็พี่ได้ข่าวมาพอสมควรแล้วว่าร้านเนี้ยยำเขาเด็ดมาก ก็เลยต้องมา
ก็ต้องเด็ดเหมือนแม่ค้าน่ะเนาะ <laughs>
น้องแม่ค้าแซ่บขนาดนี้ เมื่อกี้แอบชิมไปแล้วนะคะสองสามอย่าง จะบอกว่าน้ำยำแซ่บมาก แล้วก็เมนูเด็ดของที่ร้านเลยค่ะ น้องบ๊อบบี้มีอะไรแนะนำบ้างคะ
ถ้าเป็นเมนูของเรานะฮะจะมีอยู่มากกว่าสามสิบรายการนะครับมันจะมีทั้งแบบใส่ปลาร้าแล้วก็ไม่ปลาร้านะฮะแล้วแต่คุณลูกค้าชอบได้เลยถ้าเป็นหลักๆที่จะต้องมาก็คือจะเป็นยำแซลมอนนะฮะหรือว่าจะเป็นปีกไก่ทอดปีกไก่ทอดก็อร่อยฮะเมนูส้มตำแล้วก็จะเป็น
เดี๋ยวรบกวนซูมใกล้ๆเลยค่ะ
เมนูกุ้งแช่น้ำปลานะฮะที่เราเพิ่งเป็นเมนูพิเศษเพิ่งเราเพิ่งอ่าทำกันนะครับมีหลากหลายเลยนะฮะคุณลูกค้าถ้าสนใจก็คือแวะมาที่ร้านได้เลยนะครับ
ใช่ค่ะ อย่างที่บอกเมนูแนะนำเนาะกุ้งแช่น้ำปลานะคะ อันนี้แซ่บมากเมื่อกี้ลองชิมแล้ว แล้วก็กุ้งเขาบอกว่ากรอบมาก มีสูตรเด็ดใช่ไหมแต่เราไม่ทำหรอกแล้วก็ไก่ไก่ทอดก็อร่อยนะคะ ทานคู่กับยำแล้ว ก็คืออย่างที่แนะนำนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกแบบใส่ปลาร้าก็ได้ หรือไม่ใส่ปลาร้าก็ได้ก็คือ
ใช่ครับ
แล้วแต่สไตล์ลูกค้าเลยเพราะบางคนไม่ทานปลาร้าเนาะ
ใช่ครับใช่แต่ถ้าคนไหนที่แบบว่าทานทานปลาร้าไม่ได้แล้วอยากจะลองผมแนะนำให้ลองนะครับเพราะปลาร้าเราเป็นปลาร้าต้มสุกผ่านกรรมวิธีการคัดสรรแล้วก็ต้มสุกมาอย่างดีนะฮะสะอาดแน่นอนครับ
ใช่ ค่ะ แล้วก็ช่วงเย็นนะคะ แซบไม่แซบนี่คือลูกค้าเต็มร้านทุกวัน น้องขายของหมดทุกวันนะคะ ถึงได้แนะนำมาที่นี่ พี่อุตส่าห์มาไกลมากเลยนะเนี่ย ใช่ไหมพิกัดร้านอยู่ที่ไหนคะ
ยินดีครับ อ่าถ้าคนหัวหินจะทราบนะฮะพิกัดร้านจะอยู่อ่าในซอยห้องเย็นนะครับหรือว่าถ้าคุณลูกค้าเข้ามาคือจะเป็นห้วยมงคลสิบเอ็ดนะครับขี่ตรงเข้ามาตามถนนทางได้เลยจะเลยตลาดนัดไดโนเสาร์ขึ้นมาหน่อยนึงจะอยู่ด้านขวามือฮะหรือว่าติดกับร้านความกิกสนั่นไอทีครับผม
ค่ะ ค่ะ มีหมายเลขโทรศัพท์ติดต่อไหมคะ
อ่าถ้าคุณลูกค้าสนใจสำรองที่นั่งนะครับหรือว่าโทรมาสั่งอาหารได้ก็คือจะเป็นหมายเลข ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง หก เก้า หก หก แปด ห้า หรือว่าจะติดตามเพจก็ได้ฮะแท็กแชทเพจมาก็ได้โกดังตุ๊ดตำยำเดี๋ยวจะมีขึ้นให้ข้างล่างนะครับผม
ค่ะ แล้วก็มีเพจของทางร้านด้วยนะคะ ตามชื่อนี้เลยค่ะ โกดันเอ่อโกดังตุ๊ดตำยำนะคะเข้าไปได้เลยใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับ
แล้วเดี๋ยวยังไงกิ๊กจะฝากเพจไว้ข้างล่างอย่างที่เห็น คือเมนูยั่วมากอ่ะเราน้ำยำสุดเด็ดอ่ะ ไม่ลองไม่ได้แล้วนะเนี่ย
ต้องบอกก่อนนะฮะ
เวลาเปิดปิดร้านกี่โมงคะ
ถ้าเปิดปิดร้านจะเปิดบ่ายสามโมงครับถึงสี่ทุ่มนะฮะคุณลูกค้าสามารถเข้ามาใช้บริการได้เลยหรือว่าสำรองที่นั่งได้ตามเบอร์ที่ให้ไปแจ้งไว้ข้างต้นนะครับ
ค่ะ ถ้ามาเย็นๆนี้ต้องถึงขนาดต้องจองนะคะ บอกเลยเพราะว่าโต๊ะเต็ม
ครับผม
แล้วก็ร้านจัดได้น่ารักมากใช่ไหมลูกค้าสามารถเลือกนั่งแบบสบายๆอย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าสไตล์บ้านๆนั่งกับพื้นนี่ด้านหลังเลย จัดร้านแบบไม่เหมือนใครเลยเนาะมีมุมถ่ายรูปเก๋ๆให้ด้วย นี่แหละทีเด็ดของร้านที่แบบว่าพี่ต้องมา เพราะว่ากระแสนางเยอะมากบอกว่าเฮ้ยไม่ได้ต้องมาร้านนี้ค่ะ แล้วก็ถ้าเข้าไปในเพจของอร่อย หรือว่าร้านยำแนะนำของหัวหินนี่ต้องมีร้านนี้ขึ้นแน่นอน จริง วันนี้มหานครข่าวของเราก็เลยต้องมาถึงที่นะคะ เดี๋ยวจะขอไปแอบซับเมนูต่างๆเพิ่ม แล้วก็อย่างที่บอกนะคะ ฝากเพจของทางร้านนะคะของคุณบ๊อบบี้ด้วย
ครับผม
แล้วก็ฝากเพจของมหานครข่าวออนไลน์นะคะ และตอนนี้ค่ะเรามีเพจมหานครข่าวชิมชมช็อปนะคะ กิ๊กจะพาไปแซบร้านเด็ดๆของหัวหินนะคะ แล้วก็วันนี้ค่ะคุณบ๊อบบี้คะต้องขอบคุณมากที่แบบว่า
ครับยินดีครับ
อุตส่าห์เสียสละเวลาให้เรามาทำข่าวแล้วก็
ยินดีมากครับ
นำเมนูเด็ดๆมาให้เราทานกันนะคะ แล้วก็ทางมหานครข่าวค่ะ เราขอมอบสติกเกอร์มหานครข่าวชิมัชมช็อปให้นะคะ
ขอบคุณมากคร บ
ถ้าเกิดใครไปแซบร้านไหนในหัวหินแล้วเจอสติกเกอร์นี้แน่นอนค่ะ การันตีความแซ่บค่ะ ถ้ายังไงเดี๋ยวรอติดตามเพจต่อไปกันนะคะว่ากิ๊กจะพาไปชมร้านไหนกัน วันนี้ขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ